คุณกำลังใช้มูลนิธิหาผลประโยชน์เข้าตัว
บางอย่างเนี่ยผมก็ไม่อยากจะให้ค่าอะไรมากนะครับที่ออกมาโจมตีผมประจำไม่ระบุว่าเป็นใครนะครับเขาควรจะต้องไปหาหมอ
ไม่ว่าจะลองพยายามดูกี่ครั้งไม่ว่าจะให้ใครไปดูกี่ครั้งก็ปิดประตูตลอดเวลา
ไม่ให้สนใจดีกว่าแล้วเรื่องนี้ผมก็ไม่สนใจเขาจริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องที่เขามาโจมตีผมในเฟซเนี่ยมันเรื่องไร้สาระทั้งนั้นน่ะนะครับมีเรื่องอื่นไหมเรื่องคนที่ผมไม่ที่ผมไม่อยากจะพูดถึงละ
รวยอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้นะครับคือผมว่าเรื่องร่ำรวยเนี่ยผมไม่นี่ไปหมดแล้วแหละ
ครับครับ
คือบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่อยากจะให้ค่าอะไรมากนะครับคือผม เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับใครก็ที่ออกมาโจมตีผมประจำไม่ระบุว่าเป็นใครนะครับเขาควรจะต้องไปหาหมอ นะครับเขาต้องไปหาหมอครับนี่พูดด้วยความเป็นห่วงนะผมไม่ได้เกลียดหรืออะไรเขาเลยนะครับแต่ว่า เขาควรจะต้องไปแล้วนะครับ ผมไม่เคยไปใส่ร้ายอะไรเขานะครับ คือผมไม่อยากจะพูดถึงอะถ้าอยากพูดถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เจ็บอีกนะครับเดี๋ยวก็หาว่าผมมาพูดนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่ให้สนใจดีกว่าแล้วเรื่องนี้ผมก็ไม่สนใจเขาจริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องที่เขามาโจมตีผมในเฟซเนี่ยมันเรื่องไร้สาระทั้งนั้นน่ะนะครับใครไปดูก็รู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องแต่ง นะครับเรื่องอะไรก็ไม่รู้มามั่วซั่วเยอะแยะไปหมดนะครับ
พี่ตั้มเตรียมจะฟ้องคุณออยด้วยไหมครับ
ก็ทุกอย่างผมดำเนินการตามกฎหมาย นะครับก็ไปพิสูจน์กันในศาลแล้วกันนะครับ คนต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมจะไม่ฟ้องประชาชนที่เข้ามาด่ามาว่าผมนะครับเพราะผม เพราะผมเข้าใจว่าประชาชนนะครับหรือว่าใครก็ตามคณะทัวร์เนี่ยนะครับโดนปลุกปั่น นะครับไม่ได้มาฟังผมไปเห็นรูปแค่ใบสองใบเจอคนเอาไปพูดข้อเท็จจริงอะไรก็ไม่รู้นะครับเราก็ทำให้เขาเข้าใจผิดเนี่ยผมจะไม่ฟ้องประชาชนแต่ผมจะฟ้องคนที่กุเรื่องขึ้นมาแล้วกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นะก็ไปพิสูจน์กันในศาล นะครับมันไม่ใช่แค่ปีสองปีแน่นอนนะครับมันก็ต้องสู้กันไปไม่รู้กี่คดีนะบอกตรงๆนะครับ
วันนี้คุณออยเขา วันนี้คุณออยเขาบอกว่าอยากฟังเหตุผลว่าทำไมพี่ตั้มถึงไม่อนุญาตให้เขาขึ้นมาในการแถลงข่าววันนี้
เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับวันนี้ นะครับ มีเรื่องอื่นไหมเรื่องคนที่ผมไม่ที่ผมไม่อยากจะพูดถึงแล้วนะครับเพราะว่า ควรจะไปหาหมออย่างที่บอกนะครับ จะถามผมเรื่อง ดี เอส ไอ หรืออะไรถามมาได้เลยนะครับวันนี้พูดกันแล้วผมจะแถลงแค่ทีเดียว
ศัพท์บนมูลนิธินั้นเป็นหมายเลขเดียวกับเลขาของเขาที่บริษัทสิทธาลอเฟิร์มดังนั้นแล้วคุณแยกแยะอะไรออกจากกันบ้างระหว่างมูลนิธิและบริษัทซึ่งเป็นธุรกิจส่วนตัวที่คุณหาผลประโยชน์เข้าตัว และรวมถึงออยฝากถามอีกอย่างหนึ่งคือสำคัญมากๆออยอยากรู้ว่าเพจเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขามูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเนี่ยค่ะ เขาเป็นเพจส่วนตัวหรือเป็นเพจสำหรับมูลนิธิ เพราะว่าเราไปย้อนดูค่ะในช่วงปีสองปีที่ผ่านมามีแต่การอวดร่ำอวดรวยเท่านั้นไม่มีกิจกรรมใดๆเกี่ยวกับมูลนิธิก็แล้วแต่ แต่เมื่อคนจะติดต่อเข้ามูลนิธิเบอร์โทรกลับวนไปที่ษิทราลอเฟิร์ม และบนมูลนิธินั้นเขา ในคำเวลาเขาตอบคอมเมนต์นะคะเวลาเขาตอบคอมเมนต์เขาก็ดึงโยงให้ประชาชนอะ ที่เข้ามาติดตามเขาในฐานะทนายประชาชนผู้คนติดตามเขาที่คิดว่าเขาคือทนายประชาชนจะช่วยประชาชนเขาดึงผู้คนให้เข้าไปติดตามในธุรกิจส่วนตัวของเขาดังนั้นแล้วลักษณะของการพฤติกรรมของเขาต่างๆเนี่ยค่ะลักษณะของการที่เขาทำแบบนี้เป็นไปได้ไหมว่าคุณกำลังใช้มูลนิธิหาผลประโยชน์เข้าตัว คุณกำลังใช้มูลนิธิเป็นเครื่องมือในการสร้างสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองอีกด้านหนึ่งเพื่อที่ว่าเพราะมูลนิธิมันเป็นเรื่องของภาษีภาษีอะไรต่างๆอีกซึ่งซึ่งตรงนี้เขาไม่เคยเปิดเผยให้สังคมให้ได้เห็นจริงๆแล้วมูลนิธิอะค่ะเป็นเอ่อ ต้องต้องโปร่งใส ต้อง ต้องเปิดเผย ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าพี่ๆว่างพี่ลองไปมูลนิธิเขาค่ะไปวันไหนปิดประตูวันนั้นทุกวันนี้คุณยังเปิดให้บริการอยู่ไหมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ช่วยเหลือคนจริงๆคุณควรจะเดินทางไปสำนักงานใดๆก็แล้วแต่เพื่อไปปิดได้แล้วมูลนิธินี้เพราะคุณไม่ได้เปิดประตูไม่ได้เปิดประตูช่วยประชาชนจริงๆอันนี้คือส่วนตัวเท่าที่เห็นไม่ว่าจะลองขับรถผ่านไปกี่ครั้งไม่ว่าจะลองพยายามดูกี่ครั้งไม่ว่าจะให้ใครไปดูกี่ครั้งก็ปิดประตูตลอดเวลาตั้งแต่เมื่อก่อนจนถึงตอนนี้ค่ะ